โอเคนะคะ ตอนนี้ก็
ดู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 ค่ะ
ปลาหมึก นี่ลูกเช
ตอนนี้ก็ท
นี่นี่ก็ไส้กรอกหมูเซ่
วุ้นเส้น
เพื่อครับเราจะมาจะกินอะไรครับ ส่วนไม่ว่า ส่วนน้ำไม่ว่าแต่ว่า
อะโบเลยลิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ กระทะไม่มีอ่ะ
แล้วแล้วเราก็จะทำส้มตำนะคะ
โอเคนะครับ
มีแต่
ตอนนี้
สักไม่มี
เรากำลังจะกินหมูกระทะนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ โอเคนะ แต่ถ้าใหญ่แฮะเลตะก่อฮีแฮอ้อหมูกระทะเนาะเนาะ อ่าตื้อมือกามือให้ด้วยว่าหมูกระทะมาเนาะ นั่นแหละทุกคน ตอนนี้ก็มาบ้านเพื่อนนะครับ เพื่อเรียนหมูกระทะนะครับ เดี๋ยวเราจะกินมากินด้วยกันนะครับเพื่อน โอเค โอเคนะครับ อันนี้เพื่อไทยนะครับ บ้านเขานะครับ
แท้ไม่แท้แท้ไม่แท้บาเลยเนี่ยเอามือเป็นเนี่ยบ้าท่านเนี่ยก็คือ
ใช่ครับขอบคุณมากครับผมฮะ
นี่อะไรเดี๋ยวเราไม่คุณเดี๋ยวในเธอเรานึกว่าคลาคุยที่ไม่แต่ละคนตี
คือแบบ
คนนี้ก็ คนนี้ก็ต้องบอกว่าเพื่อไทยนะครับ
แม่บ้านแม่สีเรือนมากครับ
เขากำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
กำลังตำส้มตำให้กินค่ะ
ใช่ ขอบคุณมากครับ จะรอกินนะครับ
รอกิน
ครับผม
รับรองว่าอร่อยไม่แพ้ มือจ๊อกแพ้
กินไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
กินไม่ได้
อันนี้พี่นะมะมะเขือ มะนาว มะเขือเทศนี่อะไรแค่รอ
มะเขือส้ม
แค่รอเรืออะไรมะละกอ มะละกอนู่น โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จ เราจะกินนะคะ โอเคนะคะ ถ้า ถ้าพูดไทยไม่ชัดก็ขอแพ้ด้วยนะคะ
ผมแม่ตามเดี๋ยวแรกให้นะคะ
โอเค ตอนนี้ก็ เรากำลังแย่อยู่
ไม่เหลียไม่เหลียยัง
นี่แหละ
เติมได้แล้ว
เติมได้แล้ว โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ กินได้แล้วครับ
กินได้แล้ว แต่ มันยังไม่สุก
นี่เพื่อแท้เพื่อแท้
เพื่อซีเพื่อชีวิต
ใช่ นี่ เอากี่ครับไม่กี่คนนะครับ แค่ห้าโคโคโคกันอีกคนนึง
เนี่ยเอาพูดมาเนี่ยเดี๋ยวเราก่อนนะที่แบบ
เข้าใจครับ คนมีแฟนเนี่ยปกตินะ
อ่ะ
ไม่ใช่แฟนเพื่อนนะ
โอ้เพื่อนนี่ใช้สีชมพูด้วย
เออที่เจ๊
ที่เจ๊
ที่เจไม่ได้เสือกนะนี่คือแบบเออ
แปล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 ใช่ไหม
เดินผ่านมาที่
ใช่
ไหนล่ะโซตาของครูโซตาของครู
อุ้ยอร่อยมาก
โอ้โหน่ากินมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็มีอันเดีย
ใช่
หนู
เดินตายนะเกเต็มกอบอย่าง
อ่ะเผ็ดๆอะไรไง
เออ
มันมีแม่สินเดียน่ะอ่ะเจ๊แล้วนั่นนี่นะ
อืมเป็นไง
อืม
สุดยอดไหม
ยอดอร่อย
ยอดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นี่ก็น้องๆเขานะ นี่ก็เจ้าของบ้าน เพื่อแท้
นี่นอนเลยเถอะ
<laughs> โอเค
เพื่อซีเพื่อชีวิต
เราจะกิน ตอนนี้ก็กินมาเยอะแล้ว เนี่ย นี่ นี่ นี่ด้วย
จะอิ่มแล้วนะครับ
<laughs> เดด้วยมีเดด้วยนะครับ นี่ก็ปลาหมึก
ใส่นานแล้ว
นี่เพื่อแท้
เพื่อแท้เราลิ
ใช่ครับ
เพื่อซีเพื่อชีวิต
เพื่อแท้
ใครเป็นเพื่อ ไม่รู้จักอะ
อย่า มันต้องพูดเลยมันต้องพูดเลย โอเคนะแกว่าตอนนี้ก็เรากินมา ประมาณสองสามนาทีแล้วนะ
อืม
เนี่ยนั่นแหละทุกคน
เป็นชั่วโมงแหละ
นั่นแหละทุกคนที่เห็นอยู่นี่แหละมันมีหลายหลายคน
ดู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 
อันนี้คือ
ดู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 
นี่คือตีนไก่นะคะ
ตีไก่นะครับ
เราว่าตีนไก่จะลอยเข้าปาก
โอเคนะ
อยากกินตีนไก่อะ ตีนตีน
พูดไปดิ
ธรรมดาโลกไม่จำ
โอเคนะคะตอนนี้ก็ทุกคน เรากำลังกี่อยู่ครับ ถ้าอยากกี่ก็มาเลย
สวัสดีครับสวัสดีผมมา
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับก่อนอ่าคนนี้น้องอมเออน้องโชคนะครับคนนั้นน้องอม
ครับ น้องโอมนะครับ
ยินดีพูดเลยนะคะยินดีพูดหรอ
ช่วยมาดิ
นี่ นี่นอชัยนะครับนอชัย
นี่นะครับ
น้องใช้ขี้
แท้ๆครับ
ครับ
เหล้าค่ะ
เอา อะไรวะ
อะไรวะ
พูดแบบนี้ได้ไง
คนนี้ก็
อันนี้อันนี้ก็
คนนี้ก็น้องชายติด
อ่ะ
น้องชัยอะไรวะ
อันนี้มันจิ้มได้นะครับเว้ย
ไม่จริง
เอาออกดิ
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็
ก็ไปเลย
คืออิ่มแล้วนะคะกำลังจะเก็บ
ใช่
กี่ดิบ้า
ของของกินนะมีเยอะแต่ว่าคงกินไม่ไหวครับ
อันนี้กินเสร็จแล้วก็ล้างนะครับแล้วกินต่อได้
ใช่ใช่ครับ
ประหยัดมากเออความคิดนี้ดีมาก
ขอบคุณครับ ครับผม
เหมือนจะเมาแล้วนะครับคนนี้กับคนเนี้ยเหมือนจะเมาแล้วนะคะ
เอาวิเราก็เล่นแตงโมแล้วค่ะ
ไม่ดีเลย
แต่พวกเราคือไม่กินไม่เมาค่ะ
มาแม่ เอาวิเราก็เล่นแตงโมแฮะ
อีเล่เล่ตากระเตแบบนั้นเลยอีนะคะ
เอาด้วยฉันเราก็แตงโมนะอย่าซื้อคนจะดิ
ตาคาเย่ นั่นได้เดี๋ยวนี้วะ
ชอคอปีไก่
ตาคาเย่เอาวิเหลือก็เลยช็อกโกแลตเดียวอ่ะอย่าวิเหลือก็ช็อกโกแลตเดียวแก
แต่ค่ะอย่าเอาด้วยฉันเราก็แตงโมอย่า
กินไหม
สุดยอด
จะกินให้ดูครับ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละทุกคนที่เห็นอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวพูด
นะครับ
มีประตูนั่นนะตา
อันนี้เลยก่อนช่วยเลย
ตอนนี้ก็ ของกินก็มีเยอะแยะแต่ว่า
รุ่นตารุ่นตา
ผมอิ่มแล้ว
ใช่ ใช่แล้วครับ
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 ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เอาผม
บ๊ายบาย